เบากว่าเมื่อกี้ไหม
เบาคันแรกเบาด้วย เกียร์ก็ smooth ด้วยทีแรกตื้อเลยเกียร์ตัวนี้มันมันตื้อเวลาเราใส่เราออกตัวมันอื้อนะ
ใช่แต่ทำไมผมถึงยังไม่ให้พี่เปลี่ยนหัวฉีดรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
คลัตช์พี่ลื่นน่ะ
เหรอ
พี่ไปเปลี่ยนหัวฉีดให้มันได้อะไรขึ้นมา
ใช่เลย
คือเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยจะได้ ความสมบูรณ์ความแรงแต่ตอนเนี้ยคลัตช์มันลื่นอยู่เราก็ต้องเลือกใช้ให้เป็นก่อน
ใช่ เออจูนแค่ใช้หมดแล้วที่นี่เดียว มันใส่แล้วมันขับยากสิบหกก้อนอ่ะยิ่งเทศกาลไม่ต้องเสิร์ฟเลยติดได้ตายแน่เอาจริง
เนี่ยไม่มีกระตุกแล้วนะ
ครับ เออหายแล้ว
เนียนแล้วนะ พี่ก็เลือกใช้เอาโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสาม
จูนใช้งานนั่นแหละพอแล้วพี่ไม่เอามากมายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโหมดสามให้ลอง
เออ
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมฝั่งนี้ อืม
ตรงไหนวะเนี่ย
เกียร์สามไป ตรงไปตรงไป ถึงจะเบาหน่อย
เออคันแรกแล้วเบาด้วยรู้สึกได้เลย
อ่า
แรกมันน่วงน่วงไง
อ่า ลองกดไปหน่อย เป็นไง
เออคนละเรื่องเลย
มาเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูที่เขา setting เลยนะ
เออดูพี่หน่อย เดี๋ยวพวกระบบลงลงแรงดันดูพี่ด้วยนะพี่ไม่เคยเช็คเลยตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ไง
โอเค ดูให้หมดแล้วปกติหมดแล้วเขาจูนมาเยอะไปอย่างที่บอกมันมันถึงเคกไงเนี่ยเงียบลงกว่าเดิมเยอะ
เหรอ เหรอ เออ กลับนี่ป่ะ
กลับกลับรถข้างหน้าความ เนี่ยกดมาเลยเนี่ยกลายเป็นเรากลายเป็นเราเหมือนคนขับรถไม่เป็นเลยเนี่ยแต่ปล่อยแต่ปล่อยไม่ไม่ชินไง
เออใช่
เดี๋ยวไปฝึกใหม่เดี๋ยวก็ชินวันสองวันก็ชินแล้ววันเดียวก็ชินแล้วครับ
โอ้พี่ก็ขับทุกวันนะรถเกือบทุกวันนะ
ใช่ไหม
เออขับส่งของไงรถไหนรถบริษัทไง
ถ้าขับถ้าขับทุกวัน
แต่รถเราไม่ได้ใช้ไง เนี่ยเกียร์แม่ง smooth ขึ้นด้วยดูดิพี่มามันตื้อพี่รู้เลย โอ้ตายแล้ว พี่ทำไมมาไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ตามมาแต่เมื่อวานแล้วกลัวรถเยอะเมื่อวานมันหยุดไงวันจักรีไง
อ๋อ เอาเมื่อวานมันหยุดกันเหรอผมก็ว่าทำไมเมื่อวานรถเยอะจังวะ
เออ ใช่ไหม
เออ
สังเกตดูอ่ะวันจักรีไงเมื่อวาน
ผมไม่รู้ว่ามันหยุดหรอกแต่ว่าโหเมื่อวานลูกค้าเยอะ
พอพี่ติดตามในเพจหลายเที่ยวแล้วพี่ก็ผ่านมาบ่อยพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของด้วยไง
อ๋อลองกดเต็มเต็มดู เห็นป่ะ เสียงต่างจากคันเมื่อกี้เลยนี่ดึงเลย เห็นไหม
ใช่
นั่นแหละ
เบาเยอะด้วย
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วกินน้ำมันนะเช็คดูพี่เลย
ประหยัดแน่นอน
เหรอ
ครับ
พี่ไปลพบุรีเกือบหมดถังไปกลับอ่ะ
เดี๋ยวลองดูรอบนี้แล้วมาบอกผมหน่อยแล้วกัน
เออ